สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอเนาะเป็นเจ้าตัว Airpods Pro นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ สภาพนี้คือสวยมากนะครับ สภาพนี้แบบยังกับมือหนึ่งนะฮะสวัสดีครับ ไม่มือสองนะฮะ <laughs> สภาพนี้ยังกับมือหนึ่งนะครับ นะฮะ แต่ละตัวนะครับ นี่นะฮะ สวยมากๆครับ สภาพนี้สวยกิ๊บเลยนะครับ นี่นะฮะ ข้างซ้ายข้างขวาเนาะ ซีเรียลนะครับ หูฟังนี่แบบสวยมาก นี่ฮะ นี่ครับ สวยจริงๆครับ สภาพนี้แบบ <laughs> ทำไมย้ำเน้นย้ำสวยจัง <laughs> สวยจริงฮะ นะครับนี่อาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะเป็นเปื้อนเศษฝุ่นเฉยๆนะครับเนี่ยผมเช็ดออกก็เกลี้ยงแล้วเนี่ย นี่ครับ สวยเลย เรียกว่าครบกล่องเลยนะครับ ครบกล่องเลยเนี่ยฮะก็จะมีจุกยางของเขานะครับนี่นะฮะจุกยางของเขาครบเลยเนาะ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะฮะสายชาร์จนะครับ เรียกว่ายังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะฮะนี่นะฮะ สายชาร์จที่ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะครับนี่นะครับอยู่ในล็อกดีซีลอย่างดีนะฮะ คู่มือก็ครบนะครับผม โอเคนะครับท่านใดสนใจเนาะก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสเปคแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนนะครับรับรองไม่แพงจับต้องได้แน่นอนครับสภาพขนาดนี้สภาพมือหนึ่งหายากมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะสภาพสวยมากๆพร้อมใช้งานสุดๆนะครับใครได้เป็นเจ้าของนี่ผมคิดว่าน่าจะประทับใจเนาะ มือ2สภาพมือหนึ่งนะครับหายากกันเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับลืมแจ้งไปว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับเชื่อมต่อได้ปกติทุกอย่างนะครับคือผมลองเทสแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ